กลับมาผงาดในวงการหวยรัฐบาลไทยอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจ ที่หลังจากผันตัวไปลงเล่นการเมืองด้วยการเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยลงสมัครสส ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สาวอ๋อมต้องการทำเพื่อประชาชน และด้วยการที่หันไปลงเล่นการเมืองทำให้หน้าที่ของการเป็นนักแสดงรวมถึงกูรูใบ้หวยต้องหยุดชะงักไปสักพอพักหนึ่ง แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าแม่อ๋อมจะทนเสียงเรียกร้องของเหล่าแฟนคลับนักเสี่ยงโชคไม่ไหว จนต้องกลับมารันวงการหวยรัฐบาลไทยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการกลับมาของแม่ในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับโหลแก้วของน้องกระดิ่งคู่ใจเช่นเคยทำเอาเรียกเสียงฮือฮาจากคอหวยได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะหลายคนต่างก็ทราบกันดีถึงความปังของน้องกระดิ่งในช่วงก่อนหน้านี้ที่ให้โชคมาโดยตลอด และหลังจากที่เสร็จสิ้นการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เรียบร้อยแล้วผลรางวัลที่ออกมาทั้งหมดนั้นก็เป็นทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจเซียนหวย ประกอบด้วย ตรวจหวยงวด 1 10 66 รางวัลทั้งหมดมีดังนี้ รางวัลที่ 1 คือ 727,202 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 66 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวคือ 426 615 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวคือ 355 324 แน่นอนว่าแฟนๆที่ติดตามอ๋อมสกาวใจและน้องกระดิ่งก็คงจะได้เฮลั่นบ้านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในโหลน้องกระดิ่ง คือ 3 2 4 ซึ่งไปตรงกับผลรางวัลเลขหน้า 3 ตัวแบบเป๊ะๆ ไม่ต้องกลับไม่ต้องแปลงเลขอะไรกันเลย นอกจากนั้นเองอ๋อมสกาวใจเธอก็ยังถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 66 ยกชุดถึง 8 ใบรับทรัพย์ไปเน้นๆ 16,000 บาทนี่แหละที่เขาเรียกว่าการกลับมาทวงคืนบัลลังก์ของแม่และน้องกระดิ่งขอไงจริง